นี่ครับสาวรัตนะซ้ายมือครับจากสุรินทร์ครับนี่เป็นพยาบาล
ประเภทแข้งยาวขายาวเลยครับไฟเซฟาลี สาวรัตนะต้องบล็อกให้ดีครับ
เดินเข้าหาครับ อืมแม่แข้งค่อยๆลำเลียงมาครับสาวรัตนะครับ เห็นเป็นพยาบาลอย่างนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับงานอดิเรกคือการต่อยมวยครับ และต่อยเป็นอาชีพด้วยครับ
โอ้ยมาแล้วครับ
นี่ครับ
ลำเลียงกระสุนใส่แม็กแล้วก็เริ่มจะสาดนะครับ
เป็นสัญญาณเตือนครับแม่มียักษ์คิ้วท้าทายครับไฟเซ ไม่กลัวอยู่แล้วครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลครับ
โอ้โหออกอาวุธคล่องแคล่วจริงๆครับ มาทีละสอง สาม สี่ครับไฟเซฟาลี
ก็สไตล์มวยไทยสมัครเล่นนะครับรวดเร็วครับเข้าออกครับส่วนสาวรัฐนี่ขอเน้นๆครับ เอียงขวารอเลยครับ ถ้าเตะหลุดนี่โดนแน่นอนครับไฟเซ
อ่ามีบัตรขวามาครับ โอ้เดินลุกเข้ามานี่ไม่กลัวสาวรัตนะเลยนะครับ
อืม ยังติดบังอยู่ครับแข้งซ้ายของสาวรัตนะ โอ้หมัดหนึ่งสองใช้ได้ครับ
วันนี้ไม่มีเข็มฉีดยามาฝากนะครับมีแต่หมัดกับแข้งครับสาวรัตนะ
ทีมงานก็บอกให้ออกแข้งขวาครับ ทีมงานของสาวรัตนะครับ กลายเป็นไฟเซชิงเตะก่อนครับ แต่ดูครับน้ำหนักการเตะของสาวรัตนะนี่ดูจะหนักกว่าครับไฟเซยังเป็นประเภทเตะแบบ นี่ครับ ดูความแตกต่างครับ
ลูกเร็วนี้เป็นของไฟเซฟาลีครับความหนักหน่วงแน่นอนครับสาวจากสุรินทร์ครับ สาวรัตนาสิทธิ์ครูเจี๊ยบ
ก็ต้องบอกว่า damage หรือว่าพลังทำลายล้างครับของสาวรัตนานี่ดูจะรุนแรงกว่าครับ
โอ้โหดูปักศอกครับหักงวงอัยราครับ
ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงทำแบบนี้ไฟเซ
โอ้โหเดินปรีเข้าไปครับเดินปรีเข้าไปน่ากลัวครับไฟเซครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายก่อนครับ
โอ้ โห
แหมมัวแต่เพลินจ้องตาไม่ได้นะครับ
โอ้วงในครับอ่ะสาวรัฐตั้งกำแพงครับแม่มีสะบัดศอกครับไฟเซฟ
พี่ส่งรอบตัวครับไฟเซฟาลี บุกปรีเข้าไป เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับไฟเซฟาลีเมื่อเสียหลักครับ
จะต่อยเขาแต่เสียหลักเองครับอ่ะวงในครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้ ทีมงานก็ต้องบอกระวังศอกครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับศอกถ้าโดนตรงๆมันอาจจะไม่แตกถ้าโดนเฉือนเฉือนเฉียวเฉียวนี่โอ้โห เปิดปากแผลดีนักแลครับ
โอ้ต้องวงในครับวงในต้องตีให้อยู่ครับสาวรัตนะครับรัตต้องตีให้อยู่โอ้โหแต่ว่าไฟเซนี่ก็มาเหมือนกันครับมาทั้งเข่ามาทั้งศอก อืมไม่ธรรมดาครับสาวอิหร่านรายนี้
ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะครับถ้าเสริมความหนักของอาวุธอีกหน่อยนี้น่ากลัวเลยครับ ดูครับพยายามจะงัดศอกดูครับ
โอ้มีป้ายหน้าครับมีป้ายหน้า
โอ้สาวรัตนาต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะครับ แหมจะถอยเอาชงเอาเหลี่ยมนี่มันแหมไม่ถูกโฉลกครับ
มวยสามยกต้องเปิดเกมเดินนะครับ โอ้โหแข้งซ้ายมาเลยครับไฟเซฟาลี ยิ่งทำได้เหมือนยิ่งจะได้ใจเลยครับ ยกกาสูงๆครับหันล่าง เดินเบียดไปครับโอ้โหแข้งซ้ายเตะสูง โอ้เหมือนจะได้ใจเลยครับไฟเซฟาลีตอนนี้
ดูช้าลงไปครับสาวแล้วนะคิดเยอะไปหรือเปล่าครับ
อืมอาจจะเกรงด้วยแหละครับ
โอ้หน้าตาดูมีความกังวลครับ โอ้ไฟเซนี่เดินขย่ำเลยครับเดินขู่เลยครับ แหมยิ้มครับแหมยิ้มสยองเลยครับจากเปอร์เซีย
โอ้โหแลกหมัดกันแต่ว่าความเร็วนี่เป็นของไฟเซเลยครับ วงในตีเอ้าแม่ตีได้แล้วยกกำแพงบังเลย แต่มันก็ได้แค่ทีเดียวเลยครับ จะให้จ่าแจ้งนี่ต้องออกเยอะกว่านี้นะครับสาวรัตนะครับ
ยัง ออกน้อยจริงๆครับสาวรัตนะครับเป็นอะไรครับผิดปกติครับ
อือลากมาตี
อ่ะได้มาสองเข่าครับ ต้องไม่ลืมนะครับมวยไทยให้คะแนนกันแบบยกต่อยกนะครับไม่ได้ให้คะแนนแบบแบบภาพรวม
เดินเบียดเข้าหาครับไฟเซเกี่ยวไว้จะเตะตัดครับยังไม่ได้แต่ว่ามีศอกงัด โอ้อันตรายทุกลูกครับ
และขยันด้วยครับไฟเซฟารีครับ
ประสบการณ์เรื่องสมัครเล่นนี่ช่วยได้เยอะเลยครับไฟเซฟาลีครับ เดินเบียดเข้าไปโอ้โหชวนบู๊ชวนทะเลาะ
มาแล้วครับ
ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์สาวรัตนะเลยครับสาวสุรินทร์โอ้โห
นี่ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่รอดูอยู่ครับ
อ่ะต้องขยันต้องทีต้องแรงต้องเร็วกว่านี้ครับ ขยับเข้าไปครับไฟเซ
<laughs> ทีมงานพี่เลี้ยงก็ตะโกนออกสิ <laughs> คงอึดอัดนะครับ <laughs> ก็เธอออกน้อยเหมือนกันครับ
กรรมการนิชพรบอกอย่าปัดขาครับ เดินปรีเข้าไปครับโอ้โหตอนนี้อย่างว่าครับมวยมันได้ใจ อะไรก็ฉุดไม่อยู่รวบในตีเกี่ยวขาไว้ครับ โอ้โหจะบิดนี่ บิดไม่ไปซะด้วย วัยสิบเก้าปีนี้ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไฟเซฟาลี
ก็อายุยังน้อยทั้งคู่ครับยังมีโอกาสพัฒนากันได้อีกเยอะครับ แข้งซ้ายโอ้นี่แหละครับ
โอ้มาแล้วครับแข้งซ้าย
ตีเข่าไปได้อีกหนึ่งทีครับโอ้
โอ้ความต่อเนื่องยังไม่มีนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไฟเซนี่ป้องกันตัวดีด้วย จิ้มแยบซ้ายลำตัว
แต่ด้วยความที่ต่อยในแบบทัวร์นาเมนต์นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าสาวรัฐนี่อาจจะ คำนวณแรงตัวเองอยู่ครับ พอถ้าผ่านเข้าไปรอบชิงนี่ก็แหมมีงานรออีกครับ โอ้ย
โอ้โห แบบนี้ครับ
นี่แหละครับขออีกครับ
อ้าวโอ้โหแต่เจอหมัดเจอศอกของไฟเซครับ วงในนี่รัดแล้วก็ไม่อยู่นิ่งครับเข่าก็ตีศอกก็ฟันครับ โอ้โหหมัดซ้ายลูกนี้หน้าหงาย อืมเจองานหนักเจองานยากครับวันนี้
ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับสาวรัตนะในยกที่สามครับ
โอ้ยเจอหมัดขวา
โอ้ยแม่โดนครับแม่ดีว่ามันเป็นปลายปลายหมัดครับแม่
โอ้ยกดหัวทิ่มครับลูกนี้ แหม่แล้วเป็นงานซะด้วยนะครับไฟเซ
แข้งซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โหเปิดเกมบุกอยู่ตลอดเลยนะครับไฟเซ
แต่ ความหนักความความหนักแน่นนี่อยู่ที่สาวรัตนะนะครับก็ต้องดูครับว่ากรรมการจะชอบแบบไหนครับ ชอบแบบขยันหรือชอบลูกหนักครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับโอ้โห
นี่ครับโอ้ยมันเข้าตาครับแข้ง โอ้แล้วเข่าได้อีกชุดหนึ่งครับโอ้โห อ่าแล้วก็เป็นสาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบครับแม่พยาบาลสาวครับได้แข้งหนักๆช่วยเอาไว้ครับเฉือนเอาชนะไปได้ครับนะฮะ ก็ ต้องยกระดับเกมขึ้นอีก